อันนี้ติดตั้ง P-SAVE นะคะ ส่วนมากรถตู้จะใส่3กัน แต่ถ้าบางคนบอกงบไม่พอใส่2 2ก็ต่างค่ะ แต่3มันก็จะต่างเยอะกว่าเบากว่าแต่อันนี้เราติดรถตู้ Commuter นะคะ 2.5 ดีเซลนะคะกองกลมใช่พี่ อันนี้กองกลมเนาะ ค่ะ ตู้ Commuter นะคะ ใส่2ตัวหน้าเครื่องค่ะลูกค้า ซื้อไปใส่เองได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ มีคลิปใน YouTube เหมือนกันนะคะลิ้นเร่งที่เราใส่เข้าไปแล้วคือท่อยางเส้นนี้มันเป็นท่อยางเส้นบนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไง ตรงนี้ก็ตรงลงเข้ากองนะคะ คอมันจะหย่อนลงไปข้างล่าง อันนี้ถอดท่อยางนะคะ คลายแคมนำมาแล้วใส่ตัวนี้ไปได้เลยนะคะอุปกรณ์รหัส VGO ค่ะ มีรหัสตอกนะคะ ตรงมุมเนี่ยค่ะ มุมเนี่ยจะมีรหัสตอกอยู่ อุปกรณ์มีขอบค่ะ เดี๋ยวเขาจะดันเข้าไปสนิทนะคะ ใส่แล้วขอบมันจะรัดแคมพอดีนะคะ เอาแคมรัดใส่ประกอบกับเนี่ย VGO นะคะ ไปท่อยางเส้นนี้ที่จะงอลงไปข้างล่างเนี่ยนะคะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ แค่นี้ค่ะ อันนี้จะงอลงประกอบกลับเข้าไป อันนี้เข้ากอง อันนี้เอาปลายแหลมเข้าค่ะ รหัสตัว TT นะคะเอาปลายแหลมอุปกรณ์เข้าไปได้เลย ดันเข้าไปประมาณนิ้วนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ประกอบกับรัดแคมเหมือนเดิมนะคะ ใส่แค่2ตัวแค่นี้เองนะคะ รถตู้จะใส่3ก็ได้3ก็จะเป็นตรงใต้ซุ้มล้อนะคะ ใต้ซุ้มล้อเราจะมีตัวเทอร์โบปากโบตรงข้างล่างนะคะ แล้วก็เป็นกองอีกนะคะ ใส่ได้สัก3ตัวนะคะ จะ work มากเลย เครื่องจะนิ่งหายสั่นค่ะ ลดควันดำด้วยนะคะ คันเร่งมันจะเบานะคะ รอบมันจะมาไว ติด P-SAVE ไปเลยตัว600 บาทเท่านั้นเองนะคะ รหัสแจ้งไปแล้วจ้ะ อันนี้ลูกค้ามาจากราชบุรีนะคะ
ใส่ข้างล่างใส่ไปเลยก็ได้
เอาไหม
ไหนๆก็มาละใส่ไปเลย
ป้า
เผื่อจะ
พี่ก็อยากใส่ตรงกองด้วยอีกตัวหนึ่ง อยากใส่ตรงกองเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ไหนๆก็มา
เดี๋ยวใส่ ควันเยอะมากค่ะ นี่ผมอัดไป4ลูกแล้วเนี่ย นี่จางแล้วตอนแรกดำมากนะคะ อันนี้ลูกที่5นะคะ ยังเยอะเนาะ
ดำมาก
นี่เดิมๆด้วยพี่
เดิมเดิม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะวอร์มแช่สักพักหนึ่งนะคะ ถ้าดำมากนะคะ ต้องวนกลับมาแช่ที่ 2,500 ใหม่นะคะ อันนี้รถเดิมๆนะไม่ได้อุด EGR ไม่ได้ทำอะไรมานะ มีคู่มือการวอร์มค่ะ วอร์มเองได้เลยนะคะ มีคู่มือให้ ติดรถตู้นะคะ ทำเองได้ อันนี้ปุ่มก็ทำเองนะคะ ติดรถตู้ คันนี้ตกลงใส่3ตัวค่ะ เมื่อกี้ลูกที่5แล้ว ลูกที่6เราไม่ต้องย้ำเขาบ่อยอะพี่ห่างๆ ปล่อยห่างๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอัดอีกที เดี๋ยวพอเราไปเหยียบใช้อะมันก็จะจางไปเรื่อยๆแหละพี่นะ ใช่ เริ่มบางลงแล้ว เดี๋ยวพี่ลองขับขึ้นขับลงดูค่ะ โอเคค่ะขับดูค่ะขึ้นเนินลงเนินนะคะ เรามีเทสให้ลูกค้าลองขับค่ะ ให้มีควันตามตูดแล้ว เนี่ยให้ดูว่าเบาขึ้นไหมดีขึ้นไหมโล่งขึ้นไหมนะคะปกติก็บอกมันอืดแล้วก็มีควันดำนะคะ เนี่ยค่ะเราไม่ได้ไปวิ่งนะคะช่วงนี้ไม่ได้ไปลองวิ่งกับลูกค้าแต่ให้ลูกค้า มีการเทรนนิ่งก่อนให้ลูกค้าไปลองวิ่งนะคะให้ไปลองเหยียบดูก่อน นะคะ
เดี๋ยว3 วัน 7 วันจะเรียบกว่านี้
กลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงมั่งให้ลูกค้าไปวิ่งมาขับตัวปิวมาเลย ขับตัวปิวมาเลย เบาเท้าขึ้นไหม
เบาเบาเลยปล่อยคันเร่งมันก็เบาเลยอะ
เบาแล้วหายสั่นไหม เนี่ยดู
ไม่สั่นนะนิ่งเลยนะ
เนี่ยดูพวงมาลัยดูเกียร์เห็นปะ
ความรู้สึกว่ามันนิ่งมาก
สามตัวเนี่ยนิ่งเลยแหละแล้วก็เมื่อกี้พี่ขับไปเป็นไงเหมือนเบาพุ่งเลยเห็นปะ
นิ่งนิ่งนิ่ง พุ่งเลยถ้าปล่อยคลัตช์นี่ก็พุ่งเลยอ่ะ
เมื่อก่อนรู้สึกอืดเมื่อก่อนมีควันตามตูดใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เนี่ยเมื่อกี้ผมมองไปตอนพี่ออกไม่มีควันแล้วนะ
ไม่ต้องแตะคันเร่งมากเพราะว่าปล่อยคลัตช์นี่มันก็ออกตัวแบบไวมาก
ไม่ต้องกดเยอะ ออกตัวตัวเบาแล้ว
โอเค
ผ่าน
ผ่านครับ
<laughs> ไม่ต้องแปลงด้วย
สุดยอดครับ
สุดยอดมาก ขึ้นเนินลงเนินเมื่อกี้เป็นไง
เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆ
รู้สึกไม่ต้องกดเยอะเมื่อก่อนไหม
เบาเบาปล่อยคลัตช์นี่มันออกตัวแล้วอะ
ปล่อยคลัตช์มันก็พุ่งขึ้นแล้วเนาะ
คือมันจะกินน้ำมันก็ติดก็ตอน1 2 3นี่แหละตอนออกตัวนี่แหละ
พี่ก็บอกตัวเบาแล้วหายอืดแล้ว
อื่นแรกเลยกดคันเร่งมากมันเปลืองตอนนั้นแหละ
เบาเบา
โอเค